สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พ้อกับช่องยายม่วนคนเดิมอีกแล้วจ้า พบกับยายม่วนคือเก่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้พาเข้าป่าชมป่าไผ่ พี่น้องอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละจ้า บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องนะคะ ในช่วงที่ว่ายายม่วนไปไกลบ่ได้ เขาพาเข้าเล่นสวนไผ่คือเก่าจ้าพี่น้อง มาเบิ่งไม้ไผ่ที่ยายม่วนลืมตัดตั้งแต่ช่วงนั้นนะคะ พี่น้อง ตอนนี้เขาก็ยาวพุ้นค่ะพี่น้อง ปลายเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มกาขึ้นเบิดแล้วพี่น้องจ้า แต่ผลกระทบคือหยังจ้ะพี่น้อง การที่จะให้หน่อไม้เฮาแตกหน่อได้ตลอดทั้งปีนะคะ พี่น้อง ถ้าเฮาปล่อยให้ขึ้นแบบนี้พี่น้องจ๋า จบเลยนะคะ นี่คือเห็ดหยัง <laughs> ดอกเห็ดดอกนี่พี่น้อง ยายม่วนเห็นอยู่ทางเมืองนอกเพิ่นกินนะนี่ แต่ว่ามาพ้อเอามาขัดนี่ค่ะ <laughs> หลายก้านแล้วล่ะพี่น้อง ดอกงามงาม แต่ว่าบ้านเฮาบ่กิน เพิ่นว่าเห็ดเมา แต่ว่าบ้านเฮาบ่กินเนาะพี่น้องเนาะ อันหน่อไม้ถ้าให้เกิดแบบนี้นะคะ พี่น้อง ปล่อยให้เขาขึ้นแบบนี้ โดยที่เฮาบ่ตัด บ่ได้ตัด บ่ได้เกียนไว้เลย จบในการที่เราจะได้หน่อไม้ต่อไปนะคะ สำหรับผู้ที่จะเฮ็ดทำสวนไผ่ขายตลอดทั้งปี เพราะว่าไม้กิมซุงหรือไม้ไผ่ลืมแล้งของเฮานี่พี่น้อง สำหรับไม้ไผ่ที่เฮาปล่อยให้ขึ้นหน่อยาวแล้ว เฮาบ่ได้ตัดออกเลยพี่น้องจ้า บ่ เขาจะหยุดการแตกหน่อ คือเขาต้องไปเลี้ยงลำต้นของเขา หน่อเขาก็จะหยุดเกิด ซึ่งผิดจากกอที่เฮาตัดนะคะ พี่น้อง ตัดหน่อ ซึ่งนี่ใกล้ๆนี่ยายม่วนตัดหน่อนะคะ เดี๋ยวยายม่วนจะให้เบิ่ง นี่จ้า ที่ตัดหน่อออกตลอดพี่น้องจ้า ตัดโดยที่บ่จ่ง บ่จ่งเลยนะคะ พี่น้อง สำหรับกอนี้ เบิ่งติละจ้ะ เบิ่งหน่อน้อยหน่อเขียวเขาพี่น้องจ๋า อยู่ในซอกในหยัง เขาจะมีออกมานะคะ พี่น้อง ซึ่งเยอะมากๆเลยนะคะ ตัดสูงก็จะได้แหนงขึ้นแบบนั้นนะคะ พี่น้อง แล้วก็หน่อนี่ก็มีใหญ่นะคะ สิได้ไปแกงอยู่จ้ะพี่น้อง สำหรับหน่ออยู่ข้างๆนี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่พี่น้อง หน่อนี่นะ นี่ค่ะ ซึ่งจบเลย โอ้ย พุ่นอีกหน่อหนึ่งบักยาวเลยพี่น้อง ปาด นี่เห็ดดอกหนึ่งพี่น้อง บาสิพามาเบิ่งหน่อไม้ข้างนี่ เห็ดดอกหนึ่ง ยายม่วนเห็นนั่น เพิ่นเก็บนะคะ อยู่เมืองนอกเพิ่นว่าอัน เห็ดเมาพี่น้อง เพิ่นแกง เพิ่นก็เอาไปแกงกิน แต่ว่าบ้านเฮาบ่กล้ากิน แต่ว่าเกิดอยู่ในป่าไผ่ยายม่วนนี่ทุกปี หลายแฮงสำหรับเห็ดพวกนี้พี่น้อง งามๆ ว่าจะให้เบิ่งอันข้างนี้ ว่าหน่อไม้มันแตก นี่พี่น้อง ที่ยายม่วนตัดนะคะ พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวยายม่วนให้เบิ่งใกล้ๆ พี่น้องเห็นบ่นี่หน่อนี่ พุ่นน้อยๆปลายแหลมๆนะกะแมนพี่น้องนี่กะแมนนะคะ พี่น้องจ้า อันที่ตัดสูงๆเพื่อก็เริ่มจะออกแหนง โอ้ยหลายพี่น้องพุ่นอยู่ข้างในพุ่นพุ่นหลายแฮงกำลังแตก เป็นลักษณะนี่พี่น้อง ใส่ปุ๋ยลงไปเลย ใส่ปุ๋ยลงไปเลยพี่น้อง ปุ๋ยนะคะบ่ได้หว่านเข้ากอนะคะ พี่น้อง สำหรับใส่ปุ๋ยเอานอตลอดนะคะบ่ได้หว่านเข้ากอจ้ะพี่น้อง หว่านรอบข้างนอกห่างกอนะคะ ถ้าหาหว่านเข้า เขาไปหากอไผ่พี่น้องจ๋าหาหว่านไปหากอไผ่หว่านไปหาไปโดนนอเขา ก็จะทำให้ปุ๋ยนะรั่ว ไม้ ก็จะเฮ็ดให้หน่อไม้เน่าแล้วก็เสียหายจ้ะพี่น้อง นี่มันจะเบิ่งนอนนอใหญ่ใหญ่พี่น้อง เนี่ยนอนี่ก็ใหญ่ แต่ยายม่วนจะได้เผาวอนน่ะนอหนึ่งอยู่ข้างไม้ อยู่ข้างไม้พี่น้อง เริ่มแตกกระลาย ซึ่งยายม่วนบ่ทันใส่ปุ๋ยนะคะ นี่ถ่ายยายม่วนใส่ปุ๋ยนี่พี่น้องเอ้ย แบบแตกหลายเลยล่ะ สำหรับแหนงพี่น้องแหนงที่อัน ใครสนใจอยากสั่งแหนงพันธุ์ไปปลูกนะคะ พี่น้องสั่งมาได้นะคะ ยายม่วนกะส่งทั้งเคอรี่จ้ะพี่น้องก็ได้ส่งไปแล้วนะคะเดี๋ยวยายม่วนจะให้เบิ้งที่ยายม่วนตัดเหลือไว้ที่ส่งให้น้องโพดนะคะ ส่งให้น้องโพดเมื่อนั้นส่งมาดาม นครพนมเพิ่น ไปปลูกจ้ะพี่น้องแล้วก็เหลือยายม่วนเหลือไว้ทิ้งไว้ว่าหนอที่มันบ่เป็นตาเอานะ ยายม่วนบ่ส่ง แต่ว่ามาเบิ่งกันพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องแหนงไผ่ แต่ที่จริงถ้าจะส่งยายม่วนจะตัดตรงนี้นะคะ จะตัดตรงนี้ออกพี่น้อง ตัดคอตัวนี้ออก เพราะว่านี่เขามีราก เขามีรากเขาก็จะใส่ราก ยายม่วนส่งมือนั้นมันมีดโดนตรงนี้นะคะ มีดโดนตรงนี้ยายม่วนเลยบ่ส่งเพิ่นจ้ะพี่น้องเลยเอาทิ้งไป แต่ว่าเอาไว้เขาก็เจริญรากต่อ แหนงเขาก็ขึ้นแล้วนะคะ พี่น้อง บ่โดน นี่ที่เหลือไว้กิ่งหนึ่ง เขาก็มีหากพี่น้อง นี่ก็มีดโดนคือกันมีดโดนก็เฮ็ดให้เขาเสีย นี่พี่น้อง มีดโดนก็เฮ็ดให้เขาเสีย เพราะทราบว่าทางน้องโพดนะหากเขาก็ยังดีอยู่ หากเขายังดีอยู่พี่น้อง แต่ว่าทางน้องโพดนะบ่ฮู้ว่าติดหรือบ่ยายม่อนจะเคมให้นะคะทักมาได้จ้ะ นะคะ ถ้าบ่ติดยายม่อนเคมให้จ้ะพี่น้องนะคะ แต่มามื้อนี้ในหัวข้อที่ว่า ปลูกไผ่ให้เกิดนอพี่น้องให้เกิดนอตลอดทั้งปีต้องเฮ็ดแบบใด แต่ว่าถ้าปล่อยให้เป็นนอแบบนั้นพี่น้องจ๋าแล้วก็ยาวขึ้นแบบเป็นต้นสังหลางแบบนั้นพี่น้อง จบเลยนะคะ พี่น้อง นี่คือจบเลย บ่มีการแตกหน่อได้อีกเพราะว่าเขาไปเลี้ยงต้นเลี้ยงลำ มีฉะนั้นช่วงนี้ตัดได้จ้ะพี่น้องตัดลำลงได้ก็ตัดเลยนะคะตัดให้จำจ้ะพี่น้องเหลือไว้แค่กอละ 4-5 ต้น นะคะตัดละ ข้างในกอทางในถ้าบ่ให้กอไผ่ลอยพี่น้องตัดทางในออกให้หมดแล้ว จงคือเหลือนะจ๊ะเหลือต้นข้างนอกนี่ค่ะข้างนอกสุดที่มองเห็นสองอันนี่ค่ะพี่น้องสองต้นนี่นี่มันเดินไปบ่สะดวกนะคะพี่น้องแนมตามกล้องเอาสองต้นที่ข้างนอกนี่จงไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ แล้วข้างในตัดออกจ้ะพี่น้องจงข้างนอกไว้ให้หมดนะคะพี่น้องจ๋า แล้วจะได้หน่อไม้ เหมือนหน่อที่เกิดใหม่แล้วก็เกิดขยายพันธุ์ออกมาข้างนอก นอกกอพี่น้องแบบนี้นะคะแบบนี้นี่จ้ะ เขาก็จะเกิดขยายออกมาแบบนี้จ้ะพี่น้องออกมาเรื่อยๆนะคะ นี่ยายม่วนจะเอาปุ๋ยมาใส่อยู่จ้า ปุ๋ยที่จะใส่นะคะ ยายม่วนใส่ยูเรียผสมปุ๋ยสูตร15นะคะพี่น้องจ้าใส่แต่ว่าอย่ามาใส่นะคะบริเวณที่มีนอนี่ห้ามเอาปุ๋ยมาใกล้เด็ดขาดถ้าใส่ข้างนอกห่างออกมานะคะพี่น้องบานข้างนอกเลยนะคะเขาจะ รากของไผ่เขาจะดูดซึมเข้าไปเองจ้ะพี่น้อง นะคะ ตั้งนี้ก็มีนอ ก่อนนี้ก็มีนอก่อนนี้สิเอาออกพี่น้องแต่ว่านอก็ต้อง เอาออกคือกันแต่ว่าลำน้อยลำหยังก็จะเอาออกหมดนะคะเพราะว่าจะปลูกอย่างอื่นกินจ้ะพี่น้องนะคะก็จะเหลือไว้แค่พอกินนี่ก็แตกเยอะมากๆสำหรับกอนี้นะคะ กอนี้ก็ทำคลิปได้วิวไปแล้วพี่น้องจ้ะ นี่กันเขาขึ้นนี่เป็นแหนงเพราะว่ากอนี่เน้นแต่แขนงแขนงนี่หลายสุดๆเลยจ้ะพี่น้องนี่พี่น้องมาเบิง เงาที่เฮา ที่เกิดแหนงหลายๆที่ยายม่วนเคยถ่ายเบิงนอหลายๆนี่แหละทั้งหมดนี่คือเป็นนอยาวทั้งหมดนะคะเป็นนอที่ยาวขึ้นไปที่ยายม่วนไทยเบิงแต่ตอนแรก เขาจะยาวขึ้นไปพุ่นนะพี่น้องทั้งฟ้าพุ่น นี่ค่ะ เบิงข้างล่างที่ละค่ะพี่น้อง ตาแหนง แม้แต่นอที่มีก็เริ่มจะตาย เพราะว่าเขาต้องดูดอาหารขึ้นไปเลี้ยงลำต้นข้างบน เขาจะบ่เลี้ยงอยู่เงานะคะพี่น้องถ้าเขาตัด ออกทั้งหมด เหลือไว้พี่น้องเหลือไว้เพียงเลี้ยงกอ เขาก็ จะสร้างกอไม้ของเขาคือการแตกหน่อไม้เขาก็จะได้หน่อไม้ อยู่ตลอดได้หน่อไม้อยู่ตลอดทั้งปีจ้ะพี่น้องนะคะถ้าหน้าฝนชุกๆหน่อไม้ตายกับบ่แม่นปัญหาพี่น้องเพราะว่าหน้าฝนชุกๆเขาจะมีการเกิดราโดยธรรมชาติของเขาก็ มีราแน่นะคะบางปีก็บ่มีแล้วค่ะนะคะ บางท่านเพิ่นก็ใส่สารเคมีแต่ว่ายายม่วนบ่เคยใส่สารเคมีจ้ะพี่น้องนะคะ ยายม่วนใส่แบบสูตรธรรมชาตินะคะพี่น้องจ๋า สูตรธรรมชาติเกิดเองใส่ปุ๋ยแน่นะคะ ถ้ามีปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังนะใส่โพะเข้าไปเลยพี่น้องในก้างกอ แต่ว่าถ้าเป็นปุ๋ย ถ้าเห็นเขาแตกหน่อแล้วพี่น้องอย่าเอาไปใส่นะคะ พี่น้องจ๋า กลัวเขาเน่า เพราะเขาฮ้อน ฝุ่น ขี้ฝุ่น ขี้ควาย ขี้งัวน่ะ มันฮ้อนแฮงจ้ะพี่น้อง กบได้ขี้เลื่อยหรือเศษไม้เศษหยังนี่แหละค่ะ นี่แบบเศษหญ้าเศษหยังนี่เอาถมขึ้นเลยจ้ะพี่น้อง เอาถมขึ้นเลยนะคะ นี่แบบนี้ แต่ยายม่วนบ่ถม เพราะว่ายายม่วนนั่นเอาบ่ไหวแล้วพี่น้อง สำหรับหน่อนะคะ ยายม่วนเอาบ่ไหวแล้ว ยายม่วนพอแล้วสำหรับปีนี้ ก็ยังเกิดมา ยายม่วนตัดใบสูงๆ ทั้งหน่อทั้งแหนงพี่น้องนี่ นี่เห็นบ่ แหนงก็แหนงอ้วนๆ นี่แหละค่ะ นี่ก็จ่งไว้ ถ้าเขาแตกรากก็จ่งไว้ปลูกได้พี่น้อง หรือจะกินก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋า พุ้นทางล่างเขาก็แตก มีหน่อ มีหน่อจ้ะพี่น้อง สำหรับกอนี่คือเอาลูกเขาออกตลอดจ้ะพี่น้อง เขาก็แตกหน่อมาให้เรื่อยๆ นะคะ นั่นเบิ่งสังเกตดีๆ มีแต่หน่อเป็นเขียวๆ อยู่พี่น้อง เอาปุ๋ยมาใส่ก็บ่ทนเอาหรอกค่ะ รอบละกระสอบ บ่เอา บ่เอาก็บ่ว่า หลายแฮงครับ คันสิแตก สูตรนี้ นี่มีหน่อ ช่วงนี้ยังมีหน่ออยู่นะคะ พี่น้องจ๋า ทั้งหน่อทั้งแหนง นี่แหนงตัดไปสูงๆ นี่พี่น้อง ตัดไปสูงๆ นี่ก็พุ้นน่ะ หักโป๊ะโป๊ะเลยล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาหักอยู่ ถ้าให้เขายาวกว่านี้ก่อน แต่ว่ามื้อนี้ โอ้ย อาการบ่เป็นใจจ้ะพี่น้อง พามาชมแล้วก็มาบอกเคล็ดลับ การจะได้หน่อไม้ตลอดทั้งปี แล้วก็เฮ็ดจั่งใดหน่อไม้ถึงออกหน่อ เฮ็ดจั่งใดหน่อไม้ถึงหยุดหน่อค่ะพี่น้อง สาเหตุเพียงแค่นี้แหละค่ะ หัวข้อคือว่าถ้าปล่อยให้ไผ่เขาสูงขนาดนี้ เลี้ยงต้นเลี้ยงลำหลายปานนี้จ้ะพี่น้องนี่ จบเลย ระวังหน่อบ่มีนะคะพี่น้อง เพียงแค่นี้แหละจ้า สำหรับคลิปนี้ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ พี่น้องจ๋า หากชอบใจก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องยายม่วนเดิม ฝากเป็นกำลังใจให้ยายม่วนได้ทำคลิปต่อไปนะคะ พี่น้องค่ะ ยายม่วนก็จะขอตัวเพียงส่ำนี้ สำหรับคลิปนี้ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ